But maybe I like this new me.
Mama's girl.
สวัสดีครับพบกันอีกแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชัน Turning Red ถ้าแปลเป็นเขินแรงแดงเป็นแพนด้าก่อนอื่นเลยก็ขอกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องรีวิวหนังใหม่และคลิปนี้ผมรีวิวความรู้สึก ที่ผมดูแล้วส่วนตัวผมเองถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยที่ผมพูดผิดด้วยนะครับงั้นเราไปเริ่มแอนิเมชันที่มีงานภาพแปลกตามากสำหรับพิกซ่าจริงๆพิกซ่าก็เริ่มฉีกงานภาพมาตั้งแต่ลูก้า ที่ให้ภาพสไตล์อิตาลีแบบเรื่อยๆแต่งานนี้เป็นสไตล์จีนอเมริกันที่เดินเรื่องไวตรงไปข้างหน้าแต่ไม่ได้รีบจนตามไม่ทัน ผสมผสานกับมุกตลกที่อาจจะไม่ขำกากอะไรมากแต่ก็ทำให้เรื่องราวดูเพลินในช่วงแรกของเรื่องแต่ช่วงกลางมันค่อนข้างจะเรื่อยเปื่อยเพราะหนังให้เงื่อนไขแต่ไม่ได้กดดันสถานการณ์ตัวละครขนาดนั้น เลยกลายเป็นการวางตัวละครอื่นๆให้มีบทบาทควบคู่กับตัวเอกเพื่อปูไปสู่องค์สุดท้ายที่ทำให้พูดได้เต็มปากว่ากล้ามากฉีกมากที่เคยคิดไว้ผิดหมดและกลายเป็นส่วนที่ทรงพลังที่สุดที่ใครได้ดูมีต้องได้เสียน้ำตา อาจจะไม่ได้หักมุมหรือฉีกแบบเวอร์วังแบบที่คาดไว้เพราะหนังมีพื้นฐานค่อนข้างไม่แน่นหรือแปลกมากสักเท่าไหร่แม้หนังเฉลี่ยพื้นที่ระหว่างรากฐานของเรื่องคือความร่วมสมัยแบบปี สองพันสอง ผสมกับวัฒนธรรมแบบจีนที่นำเสนอออกมาได้อย่างลงตัวกับการเล่าเรื่องแต่ภาพรวมกลับค่อนข้างธรรมดาไม่รู้ว่าถ้าไม่ได้องค์ที่สามมาช่วยหนังอาจจะแทบไม่มีอะไรใหม่เลยตัวละครของเรื่องหลักๆมีความน่าสนใจมากทั้ง เมยหลินที่ภาพลักษณ์คือสาวสุดคูลในหมู่เพื่อนแต่เมื่ออยู่กับแม่เธอก็กลายเป็นลูกสาวตามระเบียบของครอบครัวทำให้เราได้เห็นมุมมองว่าเธอคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูธรรมดา แต่ก็มีปัญหาคาใจที่ต้องผ่านไปตามประสาลูกสาวคนจีนที่ถูกคาดหวังและเมื่อไม่เป็นตามที่คาดหวังเธอจึงกลายเป็นระเบิดเวลาที่ถูกสร้างขึ้นมาจากหลินแม่ของเธอที่ฝังความคิดความอ่านว่าเธอจะต้องสมบูรณ์แบบ จนสุดท้ายมันได้ทำให้ความสัมพันธ์ครอบครัวค่อยๆแตกสลายโดยไม่รู้ตัวสองตัวละครนี้ต้องขับเคี่ยวกันระหว่างกระแสน้ำรากฐานความหัวโบราณของผู้ใหญ่หัวจีนกับ ความทันสมัยของเด็กสาววัยแรกแย้มที่ต้องเผชิญหน้าความเปลี่ยนแปลงทั้งความรู้สึกต่อเพศตรงข้ามความสนุกสนานกับของเพื่อนที่มี character คอย support เธอและอาจจะไม่ได้สำคัญกับเส้นเรื่องเหมือนตัวละครแม่ลูก แต่ก็มีฉากที่น่าจดจำเหมือนกันในแง่การพัฒนาของตัวละครในส่วนของงานภาพก็คือความสีสันสดใสร่วมสมัย แต่มีกลิ่นอายของยุค สองพัน ร่วมสมัยที่ทำให้ใครหลายคนคิดถึงการเคลื่อนไหวที่เป็นธรรมชาติและไหลลื่น แบบงานแอนิเมชันที่ควรจะได้ฉายในโรง จนเสียดายที่หนังถูกย้ายมาฉายในสตรีมมิ่ง เพราะภาพรวมคืองานที่มีคุณภาพมาก ทั้งดนตรีที่กระหึ่มและเพลงประกอบที่ชวนให้นึกถึงวง เอ็น ซิงค์ หรือพวกแบ็กสตรีทบอย ที่ดันมาเข้ากันได้กับวัฒนธรรมแบบคนจีนที่ดูแล้วไม่น่าจะมาอยู่ในหนังเรื่องเดียวกันได้ แต่วิสัยทัศน์ของผู้กำกับก็ทำให้เห็นแล้วว่านี่คืองานที่มีความแปลกแหวกและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ในส่วนของเสียงพากย์ไทยถือว่าดีตามมาตรฐานของดิสนีย์ แม้จะแคสดารามาพากย์แต่อาไอกอนนิดก็คือความคร่ำหวอดในวงการบันเทิง เธอพากย์เสียงได้อย่างเป็นธรรมชาติ มีอารมณ์ร่วมและทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นเด็ก แม้ว่าตัวจริงของเธอจะอายุเพียง สิบหก ปีแต่น้ำเสียงของเธอก็สะกดให้เรามีอารมณ์ร่วมได้ ไม่ว่าจะตอนตลกตอนเศร้าหรือตอนโกรธไหนจะยังมีเบเป้จากวงเรดสปริงที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์มาร่วมให้ เสียงพากย์ตัวละครหนึ่งในเรื่องด้วยสรุปแอนิเมชันสีสันสดใสของพิกซ่าที่การเล่าเรื่องและภาพรวมอาจจะธรรมดาไม่ได้ดีว้าวใหม่ขนาดนั้นแต่ประเด็นครอบครัวมิตรภาพและตัวตน การนำเสนอวัฒนธรรมจีนและความร่วมสมัยใน สองพันสอง ที่ทำออกมาได้อย่างเพลิดเพลินและทรงพลัง เสียงพากย์ที่ยอดเยี่ยมรวมไปถึงดนตรีประกอบที่กระหึ่มและมีสไตล์ งานภาพที่มีเอกลักษณ์แปลกตาและไร้พิษภัย ทำให้มันน่าเสียดายที่ไม่ได้ฉายในโรงภาพยนตร์คะแนนที่ผมจะให้เจ็ดเต็มสิบคะแนนนี้เป็นคะแนนที่ผมให้ส่วนตัวผมเองที่ดูแล้วใครที่ยังไม่ได้ก็ไปหารับชมได้ที่สตรีมมิ่งงั้นก็ขอกดไลค์ ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยงั้นก็ขอลาไปในคลิปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ